สวัสดีจ้า ค่ะพี่น้องมื้อนี้หลานสาวเฮ็ดอาหารเลี้ยงค่ะ เป็นเนื้อย่างเกาหลีค่ะ มีหลายสิ่งหลายอย่างค่ะก็มีอันนี้เป็นเนื้อวัวเนาะ เป็นเห็ด เป็นหอมหัวใหญ่เนาะค่ะเนาะเนี่ยค่ะ ที่จัดไว้เนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็เป็นกิมจิค่ะ ข้าวโพดต้ม หัวมันต้ม อันนี้ก็เป็น noodle เนาะค่ะเนาะเป็น noodle ไอ เรียกว่าอะไรนะ ไอ้ noodle ของเกาหลีเนาะ noodle มาม่ามาม่าค่ะ มาม่าเกาหลีเนาะค่ะเนาะ ค่ะน้ำจิ้มนี่สุดอร่อยเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
Child of that age isn't able to
มึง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 เป็นตาแซ่บปะ พันเอาพันเอาหันวิธีเสิร์ฟ เอาลงเอาลงสิ
Because of that,
อ๋อ
he wouldn't have
พันขึ้นมาอย่างนี้
necessarily been thinking about
ค่ะมากินนำกันค่ะเพื่อนๆเนี่ย
the
ย่างย่างสิก็เสร็จแล้วก็สิ กลับด้านมันเนาะ ถ้านี่เป็นเตาแบบเตาแบนๆแบบนี้แหละค่ะ เตาไฟฟ้า ก็สะดวกดีค่ะ เดี๋ยวกลับด้านก่อนเนาะค่ะเนาะ เวลามันร้อนๆจั่งซี้มันก็เป็นตาแซ่บแหละค่ะพี่น้อง กินร้อนๆนี่แหละค่ะ แต่ว่าที่สำคัญก็น้ำจิ้มเนาะค่ะเนาะ เพิ่นมีสูตรน้ำจิ้มเฮ็ดน้ำจิ้มเกาหลี อัน แซ่บๆ ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งว่า มันเป็นตาแซ่บบ่ ค่ะคันผู้ใดอยากเฮ็ดเนาะค่ะเนาะต้องไปซื้อเตาแบบนี้มาล่ะค่ะ เตาก็มีหลายแบบเนาะค่ะเนาะ แบบย่างแบบต้มก็มี ทั้งย่างทั้งต้มนำกัน ค่ะ แต่ว่าอันนี้เป็นสำหรับแบบบาร์บีคิว เป็นแบนๆแบบนี้แหละค่ะ คันเนี่ยก็กินสามคนค่ะพี่น้อง มั้งจัดไว้บักหลายหนึ่ง สิกินหมดบ่ล่ะนี่ กินไม่หมดก็เก็บไว้มื้ออื่นเนาะ อันนี้เป็น เขาเรียกว่าอะไรอะ อะไรนะ ชื่อมัน This one beef ใช่ไหม อ๋อ เป็นเนื้อนั่น เนื้อวัวค่ะพี่น้องบ่แม่นเนื้อหมูเด้อค่ะ
Month after witnesses reported gunshots and masked men running from the building.
ก็เป็นเนื้องัวเขาเจ้า สไลด์ ที่ติดมันนะ
The 27-year-old man is receiving medical treatment for a minor injury sustained during his arrest at a rural property near Kerikeri.
เอา ไฟคือ มันอ่อนลง ปิด มันไว้บ่ มันตัดเอง
He'll appear in court tomorrow.
อ๋อ มันสิตัดเอง มันร้อนถึงขีดมัน
Members of just three gangs have carried out almost half the serious assaults on prison guards in the last 5 years.
ตัดเอง ค่ะพี่น้อง มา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 กินนำกัน โอ้ มีแต่แนวเป็น
And the union representing guards warns the explosion in violence is the result of a social approach.
แซ่บๆมีแต่แนวเป็นแซ่บ โอเคค่ะ ขอ อนุญาตรับประทานก่อนเนาะค่ะเนาะ
The authorities reported This may surprise prisons can be violent places with
ก็ไอ้โชว์ให้มึง ว่า ทำอาหารกินที่บ้านน่ะ
gangs. But the number of assaults on guards has soared.
ไม่ต้องลงทุนเยอะค่ะพี่น้อง หันไปอยู่ร้าน โอ้ย เป็นหลายพันหมดละขนาด นี้
There's been a 92% increase in assaults on corrections officers under Kelvin Davis's watch.
แต่ว่านี่ ค่ะ ไฮไลท์มื้อ นี้
It's frankly unacceptable.
หลานสาวเฮ็ด
In the last 5 years, there's been just under 100 serious assaults on prison staff,
น้ำจิ้ม แซ่บขนาด
assaults which in hospital.
น้ำจิ้มเกาหลีค่ะพี่น้อง
56 of those have been carried out by members of a handful of gangs.
ค่ะ ขอบคุณ หลายๆค่ะ ขออนุญาตรับประทาน ก่อนเนาะค่ะเนาะ
The main offenders, the Mongrel Mob, responsible for 17 attacks.
ค่ะ สวัสดีค่ะ
The Killer Bees, 12.